มาคัมมะถึงพร้อมด้วยมิตรดีงามโยนิโสเจปยุญชโตโยนิโสเจปยุญชโตโยนิแปลว่ากำเนิดแหล่งเกิดทำในใจให้เกิดคุณงามความดีโดยอาศัยหมู่มิตรอันซีมทั้งนี้เขาเลี้ยวบางห่วยจะเป็นอัมพาตตายแต่เขาคนเดียวแท้หรอกเขายังนั่งได้ก็อยู่ต่อไปบ้านนี้ดนดนเขามันก็ลึงเกิดความฉลาดเกิดความชำนาญขึ้นเอ สงบก็สงบฉลาดก็ฉลาดขึ้นความคิดปรุงแต่งรู้ทันครูบาอาจารย์เทศน์ฟังโอ้มันเหลือเท่านี้ตัวว่าชีวิตของเรามันเหลือเพียงเท่านี้มันใกล้จะตายไปแล้วไปห่วงน้ำเขาเห็นยังลูกหลานคนเก่งขึ้นไปได้บาทเนี่ยไอ้เลี้ยงเขาเขาใหญ่แล้วเขาตายเขาสิเฮ็ดจังใดเขาก็สิบ่หากินเองบ่คิดหัวเขายังกระดอกกระเดียดแน่เพิ่นเก่งขึ้นมาแน่เลยได้บาทเก่งซ้ำเท่าก็ยังดีได้บาทเนี่ยเก่งซ้ำเท่าหูลังคนอ่าเบิดเมื่อเบิดคืนเมื่อหอดบ้านหายฟูฟูเก่งกว่าเก่าหายลูกหายหลานมาขึ้นหอดเขาแห้งกด